วันนี้ผมเข้าป่ามาหาตัดก้านลานกลับไปทำว่าวนะครับ ตั้งใจว่าจะหาตัดไปสัก สิบกว่าคู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็น เป็นไร่นะครับ อยู่ในไร่ของคุณปู่ท่านหนึ่งที่ ผมก็มีความสัมพันธ์อันดีนะครับ บ้านผมมีความสัมพันธ์อันดีกับแกนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแกเข้ามาตัด ก้านลานไปทำว่าวนะครับ ขออนุญาตแกละ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้ ก้านลานครบตามที่ตั้งใจไหมนะครับ ตั้งใจว่าจะเอาไปสักสิบกว่าคู่นะ ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นเป็นป่าลานเลยนะครับ เป็นลานเต็มเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปเลือกครับว่า ก้านลานสวยๆจะมีไหมนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตัดก็คือผมใช้เลื่อยลันดาในการตัด แล้วก็มีมีดเหน็บติดมาหนึ่งเล่ม เลื่อยลันดาเนี่ยมันตัดก้านลานง่ายนะ ผมใช้มาแทบทุกครั้งเลยนะครับ มันง่าย เลื่อยเรื่อยเรื่อยก็ได้ละนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าละ อืมค่อนข้างโล่งนะ ค่อนข้างโล่งค่อนข้างโล่ง เดี๋ยวดูก่อน มีงูป่ะเนี่ย โอ้ย อ่า พอได้อยู่นะเนี่ย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูครับ
แหม
พอแล้วเหรอ
ไอ้ ไอ้น้องหยกนี่เอง
พอแล้วเหรอ
แล้ว
อ๋อมีไม่เหงาครับก็มี น้านะครับน้าที่ผมรู้จักเขาก็มาหา กระถินไปให้แพะนะครับ ก็มีเพื่อนละไม่เหงาละ สำหรับก้านลานนะครับเราจะเอาส่วนไหนไปใช้ทำว่าวนะครับส่วนที่เราใช้ทำว่าวก็คือส่วนที่เป็นกระดูกลานนะครับแถวบ้านผมเขาเรียกกระดูกลานกระดูกลานก็คือส่วนที่เป็นน้ำหนามแบบนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นน้ำหนามนะครับหนึ่งก้านแบบนี้มันจะมีกระดูกสองชิ้นนะครับมีกระดูกซ้ายกระดูกขวาแล้วก็จะเป็นเนื้อใบนะครับเดี๋ยวไปดูใบที่สมบูรณ์นะครับ ไอ้ก้านลานเนี่ยหนึ่งก้านเนี่ยครับมันจะมีเนื้อใบแล้วก็มีกระดูกลานซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ตัวเนื้อใบเนี่ยครับเนื้อก้านใบเนี่ย มันจะผุนะครับมันจะผุง่ายกว่าตัวกระดูกลานนะครับ พอผ่านเวลาไปนะครับมันย่อยสลายนะครับส่วนเนื้อใบเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับจะเหลือแต่กระดูกลานนะครับอาจารย์บางท่านนะครับเขาชอบใช้ ใบ ที่ ตัวเนื้อใบเนี่ยยังไม่ผุนะครับ อาจารย์เขาก็จะตัด ตัดตัดไป ตัดเสร็จแล้วเขาจะไปผ่า ผ่าตัวกระดูกออกจากเนื้อนะครับ นะครับใช้เลื่อยผ่านะครับ อันนั้นก็จะ ใช้เวลาในการผ่านะผมเป็นคนขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจผมขี้เกียจผ่าผมก็จะใช้ก้านลานที่ตัวเนื้อใบเนี่ยผุออกไปแล้ว นะครับ เหลือเฉพาะกระดูกนะครับผมก็จะตัดตัวกระดูกลานเนี่ย ไปเลยนะครับตัดไปปุ๊บ ก็ไปเหลาทำว่าวได้เลยนะครับผมก็จะไม่ต้องมาผ่านะครับผมก็ตัดลานแบบนี้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับก็เราก็ใช้ทำว่าวเล่นมานะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่านะครับเราก็จะไม่เอาตัวกระดูกลานที่มันเก่าแก่ นะครับแบบนี้เราก็ไม่เอานะครับแบบนี้ไม่เอาเราก็เลือกกระดูกที่มันยังคงเหนียวอยู่นะครับ กระดูกมันยังคงเหนียวอยู่นะครับ แต่กระดูกที่มันเนี้ยเก่าๆแก่ๆเงี้ยเนี่ยหักๆเงี้ย เราก็อย่าไปเอานะครับเราดัดงอเราก็รู้แล้วครับเนี่ยมันเหนียวมันเหนียวอยู่มันเหนียวเราก็เอานะครับเราก็ตัด ใช้เลื่อยตัดได้เลยนะครับง่ายๆพอตัดได้มานะครับอันนี้คือ กระดูกลานหรือ ก้านลานที่เราตัดได้มาแล้วนะครับมันก็จะมีหนาม บริเวณขอบตรงนี้นะครับมันจะมีน้ำหนามเห็นไหมครับ มันจะมีน้ำหนามอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ เลาะออกนะครับเลาะออกเพื่อให้เราจับปลอดภัยแล้วก็ นำกลับได้สะดวกมากขึ้นนะครับโอเคครับ เหนื่อยเอาเรื่องเลยตอนนี้ได้แค่สองคู่เอง อ๋อเล่นว่าวนี่ ลำบากนะ มาหาวัตถุดิบ ไปทำว่าว ลำบากเหนื่อยเหมือนเดิมเลย ลำบากจังเล่นทำไมก็ไม่รู้ โอ้ย โอเคไปกันต่อ หาต่อครับ ได้มาสองคู่แล้วครับสี่ชิ้น เดี๋ยววัดความยาวดูครับว่าที่ผมตัดมาเนี่ยมัน ยาวเท่าไหร่ ชึบ ประมาณร้อย ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบก็เอาไปทำว่าวร้อยหกสิบร้อยแปดสิบได้ตัวนี้เอาไปทำปีก กาลานยาวๆมันหายากครับแล้วก็ตัดยากแล้วผม ไม่ได้ตะปีนขึ้นไปตัด บนยอดนะครับก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคละ ผมได้ส่วนปีกปีกใหญ่อกว่าวแล้วครับ ไปหาตัดพวกปีกเล็ก ขากบเอาสั้นกว่านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก้านลานส่วนที่มันตัดง่ายๆเนี่ยมันงอมันคดครับแล้วผมไม่ได้ตะปีนขึ้นไปตัดด้านบนนะ ก็ปล่อยไว้ นะครับผมไม่ได้ ทุ่มเทขนาดนั้นนะครับเอาล่างๆง่ายๆเนี่ยพอละ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องความยาวมากนะครับเนี่ยครับพวกก้านลาน ก้านลานที่แบบ มัน ชี้โดชี้เดเนี่ยทำว่าวร้อยยี่สิบเนี่ยสบายเลยครับ ครั อาจารย์เซียนเซียนว่าวนะครับเวลาเขาตัดเขาจะเอาก้านลานยาวๆเนี่ยเขาจะปีนขึ้นไป ครับเขาจะปีนปีนปีนขึ้นไปแล้วก็ไปเลือกตัด ก้านลานแก่ๆ นะครับด้านบนนะครับ ซึ่งอันนั้นเขาทุ่มเทครับผมไม่ได้ ทุ่มเทขนาดอาจารย์เซียนแบบนั้นนะครับ ผมก็หาเดินตัดเลาะๆข้างล่างนะครับ มีก็ตัดเจอขนาดไหนก็ตัดไป มันก็จะได้ก้านลานความยาวไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับเดินเดินตัดอย่างผมก็ได้ก้านลานความยาวไม่เกินสองเมตรหรอกครับส่วนใหญ่มันก็จะงอตายผุอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาผมก็เอาประมาณนี้ผมพอใจละนะครับ วิธีการเลือกก้านลานมันมีหนึ่งร้อยแปดวิธีครับผมอาจจะเอาวิธีที่ เก้าสิบเจ็ดมาใช้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับเราเราพอใจแค่นี้เรามีความสุขแล้วก็โอเคครับไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด เราเล่นว่าวเล่นเล่นว่าวให้มีความสุขครับเล่นว่าวเพื่อ ตอบสนองความต้องการตอบสนองความสุขตัวเราเองครับ อ่าถ้า เราไป เน้น perfect แล้วเดี๋ยวมันเครียดครับเล่นเน้น perfect แล้วมันเครียดเอาแค่นี้ครับผมเอาแค่นี้เอาแค่มีความสุขพอแล้ว น้าคนเมื่อกี้แกก็เล่นว่าวนะ ที่แกมาตัดกระถินไปให้แพะแกเมื่อกี้ แกสนิทกับผมนะ พ่อแกเป็นเพื่อนสนิทกับตาผม บ้านเราก็สนิทกันเมื่อก่อนแกอยู่ข้างบ้านผมแหละแกอยู่ข้างบ้านผม แล้วก็แกแกย้ายมาอยู่ แถวๆที่ผมมาตัดลานเนี่ยตอนนี้บ้านก็อยู่ห่างกัน แกเป็นน้านะมีศักดิ์เป็นน้าแต่ว่าแกให้ผมเรียกว่าพี่ แกเห็นผมตัดลานไปทำว่าวนะแกก็เล่าให้ฟังว่าแกไปได้ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ชนิดนึงแกบอก เหนียว สปริงตัวดีนะทำว่าวเนี่ยดีกว่าก้านลานนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าวของแกนะแกเล่นอยู่ตัวหนึ่งแกบอกแกเล่นอยู่ตัวหนึ่งดีมากเลยไม้ไผ่ที่แกไปได้มาเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะ ไปลอง ตามตามรอยตามรอยแก ไปเอาไม้ไผ่ที่แกใช้อ่ะเอามาลองทำว่าวแล้วก็เอามาลองเทสดู ได้ผลเป็นยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปมาให้ ดูครับ ตอนแรกที่บอกว่าจะไม่ปีนต้นลานขึ้นไปตัดนะ แต่พอเห็นก้านลานสวยๆข้างบนนะ อดไม่ได้ครับ ปีนอยู่ดี เมื่อกี้ปีนไปก็ได้หลายคู่เลยนะครับเวลาตัดนะครับจุดที่ผมเริ่มตัดก้านลานนะครับไม่ใช่ว่าไปตัดตรงโคนใบนะครับผมจะมาเริ่มตัดตรงที่มันเป็นหนามแล้วนะครับคือใบเนี่ย ตรงโคนมันเนี่ยมันจะไม่มีหนามนะครับ มันก็จะมีไม่มีหนามมาสักระยะหนึ่งครับ สักระยะหนึ่งแล้วมันจะเริ่มมีหนาม นะครับ ห่างจากลำต้นนะครับผมจะเริ่มตัดจากตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเอาตรงที่ไม่มีหนามเนี่ยตรงโคนใบที่มันไม่มีหนามเนี่ยแล้วเอาไปเหลาว่าวอ่ะ มันจะอ่อนเกินไปครับ เราต้องมาเอาตรงที่มันเริ่มมีหนามนะครับมันจะแข็งนะครับโอเคครับมาครั้งนี้ก็เอาเท่านี้แหละครับ พอละ ได้เท่าไหร่เนี่ยสอง หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบห้าคู่สิบห้าคู่เศษหนึ่งโอเค เดี๋ยว มัด รวม ใช้ใบลานนี่แหละมัดรวม จะได้ยกไปง่ายๆครับ อึ๊บโอ้ อืม เหน็บไว้ มัด หัวท้าย โอเค เรียบร้อยเดี๋ยว ยกไป ขึ้นรถ วัตถุดิบ ที่ใช้ทำว่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นก้านลานหรือไม้ไผ่ หรือคันเบ็ด ที่ผมใช้หรือก้านคาร์บอนอะไรพวกนี้ครับมันมีข้อดี นะครับมีข้อด้อย นะครับทุกตัวมีเหมือนกันหมดมีข้อดีข้อด้อย ที่สำคัญก็คือเราต้องรู้จักวัสดุ รู้จักแล้วก็ นำมาใช้นะครับให้เหมาะสม ว่าวเราก็จะแข็งแรงนะครับ ไม่หักง่ายนะครับ เล่นได้นานนะครับ ในมุมของคนที่ซื้อว่าวเล่นนะครับ อาจจะมองว่า อาจารย์ทำไมตั้งราคาว่าวแพงจังเลยอย่างง้นอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะพูดในมุมของคนที่ ไม่ได้ทำว่าวขายนะครับผมพูดในมุมของคนที่เล่นว่าวแล้วก็ทำว่าวด้วยตัวเองเนี่ย ผมจะบอกเลยว่า คนที่เขาทำว่าวขายอะครับ ที่เขาตั้งราคาแพงอะ เพราะว่า ทำว่าวน่ะ มันยากครับมันเหนื่อยเนี่ยครับเราต้องออกมาหาวัตถุดิบ นะครับมันเหนื่อย นะครับกว่าจะได้ก้านลานไม้ไผ่กว่าจะได้โน่นนี่นั่นนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าเรามองว่ามันแพงนะครับ เราก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับเราก็รอไปก่อนนะครับแต่ถ้าเราพอจะมีกำลังซื้อนะครับ เราก็ซื้อไปเถอะครับ เพราะว่าคนที่เขาทำว่าวนะมัน มันลำบากครับ มันเหนื่อยนะครับออกมาหาวัตถุดิบแล้วนะครับก็ต้องกลับบ้านไปนั่งทำว่าวอีกนะครับเอาไปทดสอบอีกนะครับแล้วก็พอขายว่าวไปแล้วนะครับว่าวมีปัญหา โน่นนี่นั่นนะครับก็ต้องอาจจะต้องมีบริการหลังการขายอีกนะครับ ผมเห็นหลายคนซื้อว่าวไปแล้วว่าวมีปัญหาก็ก็มีนะครับและหลายคนก็เจอซึ่งคนที่เขาทำว่าวขายนะครับเขาก็ตั้งราคาขาย เป็นราคาที่เขามีกำไรอะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะครับในมุมค้าขาย นะครับ ก็ตามนั้นนะครับมีกำลังซื้อก็อุดหนุนกันครับ คนทำว่าวก็จะอยู่ได้นะครับไม่ต้องดราม่ากับคำพูดผมนะครับอันนี้มันเป็นโลกของความเป็นจริงนะครับ ค้าขายเขาก็ต้องเอากำไรครับ เขาก็ต้องมีค่าวิชา ค่าความรู้นะครับค่าประสบการณ์นะครับก็ประมาณนี้นะครับ